วันนี้ชวนน้องๆ มาป่วนมาทำขนมจีนน้ำเงี้ยวกินกันค่ะ เดี๋ยววันนี้มาดูความป่วนของน้องๆกันนะคะ ว่าจะป่วนกันขนาดไหนค่ะ
อืมมึงอย่าติดใจนะ
สรุปสรุปทำเป็นไหม
ยูยูทูบช่วยคุณได้
วันนั้นใครบอกว่าทำเป็น
ไอ้กูอะ
มึงจะติดใจเอาน้ำไหนทำ
เอาน้ำเลยนั่นไงน้ำขวดใหญ่
กูจะติดใจว่ากูจะไม่กินอีกเลย
ตอนแรก ตอนแรก
มึงเอาเสียกู
ตอนแรกเข้าใจว่า ตอนแรกเข้าใจว่าน้องมนเนี่ยจะทำจะทำน้ำเงี้ยวเป็นนะถามว่ามนทำทำเป็นไหมทำเคยทำ
เป็นค่ะ เคยทาน
มาวันนี้บอกว่าทำไม่เป็นแล้ว
กูอยาก กูอยาก replay กลับไปเมื่อสองเดือนที่แล้ว
เออ
มึงให้มึงพูดใหม่ว่า
กู
เตรียมของเป็น
กู กูเคยเห็นแม่กูทำ
เออ
เออ
เป็นไหมเป็นอยู่มึง
สรุปสรุปคือเตรียมของเป็นใช่ปะ
เป็นค่ะ สับตีนไก่ให้แม่ แล้วก็เตรียมผักหั่นผัก
เออ วันนั้นไม่บอกอย่างนี้วะ
อันกะลาซับตีนไก่กูก็ซับได้ดอกตีนไก่ซื่อๆ
ฮะ สับตีนกูมั่งน่ะ
เอาเอาเดี๋ยว มารอลุ้นกันว่าวันเนี้ยจะ จะได้กิน
อย่าเป็นน้ำเดียว
น้ำเงี้ยวหรือน้ำอะไร ขอขั้นตอนการทำหน่อย ตอนแรกต้องทำอะไรก่อน
ต้มน้ำดอกนิ้วค่ะ
ต้มดอกงิ้ว
ใช่ เอาดอกนิ้วไปล้างแล้วก็เอามาต้มนะคะ
แน่แน่ใจแน่ใจว่าต้มก่อนใช่
เอาดีๆเด้อ
ต้มก่อนค่ะ
ปะ
ต้มก่อนต้มก่อน
เอาดีๆเด้อ
เอากี่ดอก เอากี่ดอก
เอากี่ดอก
ดอกเดียวก็พอแล้ว
นับดอกได้ไหมหรอคะขยุมได้ไหมอ่ะ
เอามันต้องนับไหมอ่ะ
โอ้โห ไม่ต้องนับ
ไม่ต้องนับเหรอ
ขยุมสักครึ่งกระป๋อง
ล้างก่อนไหม
ล้างก่อน
งานเนี้ยมีลุ้นนะจ๊ะว่าอร่อยหรือไม่ น้องมนเนี่ยก็ทั้งดูคลิปไปด้วยแล้วก็ปรุงไปด้วยนะคะ เอ๊ะเราจะกินได้จริง ๆ ใช่ไหม เหมือนน้องเนี่ยมั่นใจมากเลยว่าจะกินได้ค่ะ
เราก็ทำสำเร็จค่ะทุกคน
สำเร็จคืออะไรคะสำเร็จแปลว่า
กินได้ ได้อยู่
ได้อยู่ ชิมดิชิมดิ อร่อยหรือเปล่า
อืมฝีมือตัวเองต้องอร่อย
เค็มขี้มือ
ก็คือ เค็มที่มือ
จริงเหรอ ให้พี่ชิมด้วย ขอชิมบ้างนะคะ อร่อยจริงเปล่าโอ้กินไปกินมาเค็มไปแล้วไปแล้ว มันเหมือนมันขาดเปรี้ยวเลยน้องมน ที่ขาดเปรี้ยวเนี่ยเพราะว่าตอนที่เรากินเนี่ยเราจะต้องไปใส่มะนาวเพิ่มอีกนะคะ
กูอันกูบ่เคยกินกับบังคับให้กูกิน กูสีบิตาเบียตายตายห้าละเอาเอาไป
ถ้าถ้าถ้ากินมาได้กับตายนำกันนะมึง
กู กูบ่ตายนะมึงเด้อ
อร่อยค่ะ
อร่อย
ลูกอะไรก็ไม่รู้
เอาอีบ้าตัวนี้ สรุปมันมาอหย่างนี้
มันอย่าง
เอ้าเอากินกินแล้วมันตายขึ้นมาเห็นเด่น
บ่ตายดอกถ้าตายก็ตายแล้วเนี่ย
ตายก็เดี๋ยวเดี๋ยวไอมีดินอยู่แล้วก็เอาดินฝังใช่ว่าจะได้ไปเป็นไอไอ้นี่
เป็นปุ๋ย
เออเป็นปุ๋ย <laughs> ให้ดอกไม้
ขนมจีนน้ำเงี้ยวของพวกเราก็ได้เวลายกลงเสิร์ฟแล้วค่ะ มารอลุ้นตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปกันเลยนะคะ ว่าขนมจีนของพวกเราเนี่ยจะอร่อยกันจริงหรือเปล่าค่ะ
ตายเธอเคนะเธออยากกินแบบเคเคไหมถ้าเธออยากกินแบบเคเคเราจะไม่ล้างมือนะโอเคไหมนี่จ้า
ฟังออกไหมว่ามันพูดว่าอะไร
ไปเถอะ
สรุปสรุปกินกับอะไร
กินกับมือมันเอง
ก็รอดูของมันก่อนว่ามันกี่ออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง
ลองกินดู เปิดใจก่อน
จ้ะทางฝ่ายดำดงเชอเอ้ยอยู่ในป่า
ใครๆก็รู้
อืมอร่อยอ่ะ
ยัง เปิดใจน้อยน้องหมิว
เสียใจได้นี่เสียใจได้นี่ทำให้กินแล้วบอกกินนี่เสียใจได้นี่
ชิมก่อน
มึงนั่นแหละมึงนั่นแหละผีบ้า
มันไม่เสียงหรอก
เออผีบ้าอยู่คนเดียวเนี่ยกินขนมจีนเล่น
อืม
จะบิง
นั่นคือ
อื้อหือมันเผ็ดจะบิงนะนี่
อ่ะ เผ็ดจะไม่ <laughs> มันยังไม่เผ็ดเลย น้องหมิว
หมอที่บ้าน
มันมันเผ็ดจะบิง จะบิงจะบิง
มันคืออะไร
จริง
จริง
โอ้
จะบิง มันเผ็ดจะบิง
ๆน้ำเงี้ยวเขาไม่กินเผ็ดเขาไม่ทำเผ็ดเพราะว่าเขาต้องกินกับพริกทอด
มันไม่เผ็ดนะ
อื้อหือแดงจึ้งครึ่งขนาดเนี่ยมันต้องใส่พริกอะ
มันไม่เผ็ด
แต่เหียของมึง
ก็กินอย่างนี้มันก็ไม่เผ็ดนะ
อืม
น้องหมิวไม่ก็เอาเอาหมูมา เอาหมูไม่ต้องเอาเออเอาตีนก็ได้
ฝ่ายดำดงถ้าเออเอออยู่ในป่า
เออ มึงอะเป็นดำดงได้อยู่
อร่อยอ่ะ
อืม
อืม
จะหวัดหน้ามันสักหน่อยแงะมองอีก
มันไม่เค็มจริงน้องมน พอมันใส่ขนมจีนปุ๊บ มันโอเคเลยอ่ะ
มันพอดี
ใช่ แต่ตอนแรกที่มันเค็มบะแลมเพราะว่ามันเหมือนแบบว่ามัน
เราไปชิมตอนที่เราใส่เกลือใหม่
มัน ใช่ มันต้องรอให้แบบว่า ให้เราแบบเคี่ยวไปนานๆก่อน สะใจ มันเหนียว
ตักดอกงิ้วกินด้วย
แล้วดอกงิ้วมันรสชาติเป็นไง
ลองชิมดู อธิบายไม่ถูก มันไม่มีรสชาติหรอกแต่มันมีความเหนียวเหนียวแบบ
อืม อือหืออืมนัว อร่อย
กินที่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขากินนะเขามีน้ำยาให้แม่งกินกะทิทรสไม่ได้เรื่องเลยกูเนี่ยเนาะ
เฮ้ยไปกินอะไรไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย
เสือชาติเกิดฮะ
กินก็กินดู
อร่อย อืมคุ้มมาก วันนี้สำหรับการทำขนมจีนน้ำเงี้ยว
สม
เฮ้ยทำขายได้เลย
อืมน่ะทำขายได้เลย
สมใจอยากเลยค่ะทุกคน
สมใจอยาก
อืมเสียง
เออผีบ้าอยู่คนเดียวเนี่ยกินขนมจีนเล่น
อืม
ผีบ้าอยู่คนเดียวเนี่ยกินขนมจีนเล่น โอ้ไม่ได้กินมา หลายปีมากแล้วอะตั้งแต่อยู่กับแฟนที่ไม่เคยรู้จักน้ำเงี้ยวเลย
หนูกินขนมจีนน้ำเงี้ยวเป็นครั้งแรกนะคะทุกคน
มันก็เหมือนต้องขึ้นอยู่ที่ว่าเราไปอยู่ที่ไหนใช่ปะ
ใช่
แล้วมันก็ที่ที่เราไปอยู่อะมันก็หากินยากๆแล้วน้องมนขนมจีนน้ำเงี้ยวอะ
กินขนมจีนน้ำเงี้ยวครั้งแรกนะทุกคน
อืม
ถ้าไม่ได้ทำกินเองอะไปซื้อเขากินก็ มันก็ไม่ใช่อีกเนาะพี่
บางทีมันก็ไม่อร่อยนะแต่นี่มันแบบว่าได้สะใจเนาะ
ใช่
ไหนๆเขาก็เอาช้อนให้แล้วก็ใช้ช้อนสักน้อย
โอ้ไม่น่าจะทันแล้วแหละช้อนอะ
ไม่ทันแล้วหรือ
เออ เปิดเถอะ เปิดมาตั้งนานแล้ว
เจ้าจะอิ่มอยู่แล้วนี่
ไม่ไม่เชื่อมีหลักฐานนะ
ไม่จริงไม่จริง
มีหลักฐานนะ
ไม่จริงไม่ได้ใช้มือเลย ใช้ช้อนตลอด
สรุปอร่อยใช่ปะต้องกินอันนี่นี่นี่กระดูกหมูน้องมิว กระดูกหมู
มีกระดูกหมูด้วยเหรอ
อืม ชอบแย่งอาหารหมาใช่ไหมอ่ะ
เออใช่
เอาไป
อาหารมามันเป็นไก่นะ
ตีนไก่คนหน้ากูกองว่าทำไมมันกินได้นะ
หมาชอบกินกระดูกไง